จังหวัดบุรีรัมย์ น้ำมูลทะลักท่วม หก หมู่บ้าน กว่า สี่สิบ ครัวเรือน อบต.เตรียมตั้งศูนย์พักพิงรองรับผู้ประสบภัยอพยพหนีน้ำ น้ำเหนือสมทบแม่น้ำมูลที่ไหลผ่านอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ หนุนสูงขึ้นต่อเนื่อง เอ่อล้นตลิ่งหลากท่วมบ้านเรือนราษฎร หก หมู่บ้าน กว่า สี่สิบ หลังคาเรือน หลายหลังระดับน้ำท่วมสูง ไม่สามารถอยู่ได้ ต้องย้ายไปอาศัยบ้านญาติชั่วคราว นายกอบต.พร้อมทีมงานนั่งเรือท้องแบน ฝ่าสายฝน นำสิ่งของและน้ำดื่มสะอาด ช่วยผู้ประสบภัยที่เข้าออกลำบาก เตรียมตั้งศูนย์พักพิง รองรับผู้ประสบภัยหากเกิดวิกฤตต้องอพยพหนีน้ำเร่งด่วน คณะกาชาดมอบถุงยังชีพ สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดบุรีรัมย์ยังคงน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสตึก ซึ่งมีมวลน้ำเหนือจากจังหวัดนครราชสีมาไหลมาสมทบลงแม่น้ำมูล ประกอบกับในพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปริมาณน้ำมูลที่ไหลผ่านอำเภอสตึก หนุนสูงขึ้นต่อเนื่องวันละกว่า สิบ เซนติเมตร ทำให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ถนนในหมู่บ้าน และบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่ตำบลนิคม เป็นวงกว้างถึง หก หมู่บ้าน มีบ้านโคกกล่อง หมู่สอง บ้านสวายสอ หมู่สิบห้า บ้านตลาด หมู่แปด หนองจาน หมู่สิบแปด บ้านดงยายเผา หมู่สาม ตำบลบ้านกุดชุมแสง หมู่สิบเอ็ด ซึ่งจากการสำรวจมีบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมเข้าในตัวบ้าน จำนวน สี่สิบเจ็ด หลังคาเรือน ในจำนวนนี้มีหลายหลังที่ระดับน้ำสูงจนไม่สามารถอยู่ได้ต้องไปอาศัยอยู่บ้านญาติชั่วคราว แต่มีผู้ประสบภัยบางหลัง เช่นบ้านของนางสาวสิรินภาอ่อนหวานอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งน้ำท่วมบ้านและรอบบริเวณบ้านทั้งหมดสูงกว่า หนึ่ง เมตร ภายในบ้านมีสมาชิกอาศัยอยู่ สี่ คน คือสามีภรรยาและลูกสองคน แต่ผู้เป็นสามีเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งออกจากโรงพยาบาลได้เพียงสองวัน ทางอบต.พร้อมจะช่วยเหลืออพยพไปอยู่บนที่สูง ชั่วคราว แต่ครอบครัวดังกล่าวยังประสงค์ที่จะอาศัยอยู่ที่บ้านก่อน เพราะยังเป็นห่วงทรัพย์สินและเครื่องมือทำมาหากิน แต่หากระดับน้ำสูงขึ้นกว่านี้ จนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้จริง จึงจะอพยพออกไป ขณะที่นายบุญมีม่วงศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนิคม พร้อมด้วยนายสุราวุธ ปองวัฒนกุล ปลัดอบต.นิคม นายบุญทัน แก้วกองนอก นางสาววราพร ยมรัตน์ รองนายกอบต.นิคม และผู้ใหญ่บ้านก็ได้นั่งเรือท้องแบนฝ่าสายฝนเข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมนำสิ่งของและน้ำดื่มสะอาดเข้าไปมอบช่วยเหลือชาวบ้านผู้ประสบภัยที่ถูกน้ำท่วมบ้านด้วย โดยนายกอบต.นิคมระบุว่าจากการสำรวจมีบ้านเรือนราษฎรที่ถูกน้ำท่วมตัวบ้านทั้ง หก หมู่บ้าน สี่สิบเจ็ด หลังคาเรือน บางส่วนได้ย้ายไปอยู่อาศัยบ้านญาติชั่วคราวแล้ว แต่บางหลังก็ยังประสงค์ที่จะอาศัยอยู่ในบ้านที่น้ำท่วมไปก่อน จนกว่าน้ำจะท่วมสูงขึ้น ถึงขั้นวิกฤตไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ถึงจะอพยพ ซึ่งเบื้องต้นทางอบต.ก็ได้นำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์มาให้ไว้บริการ ส่งชาวบ้านที่บ้านโคกกล่อง ซึ่งถูกน้ำท่วมบ้านมากกว่า สามสิบ หลัง และท่วมถนนไม่สามารถใช้รถสัญจรได้ ต้องใช้เรือเข้าออกอย่างเดียว และจากปริมาณน้ำมูลที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางอบต.ก็เตรียมตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย และศูนย์พักคอยสำหรับผู้ประสบภัย ในกรณีที่จำเป็นต้องอพยพเร่งด่วนด้วย และอยู่ระหว่างตั้งงบจัดซื้อถุงยังชีพมาช่วยเหลือผู้ประสบภัย อย่างไรก็ตามในเบื้องต้นทางเหล่ากาชาดจังหวัดนำโดยนางทันภัคนันท์ หัตถาธยากูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมด้วย นายกันวรินทร์เมืองแก้ว นายอำเภอสตึก ก็ได้เป็นตัวแทนมอบถุงพ้นภัยของสภากาชาดไทย ให้กับผู้ประสบภัยทั้ง สี่สิบเจ็ด ครัวเรือนไปเบื้องต้นแล้ว
ค่ะที่ท่วมบ้านจริงๆนี่ประมาณสักกี่หลังคะ
ท่วมมาบ้านจริงๆเนี่ยสำรวจไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ย ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดครัวเรือน แล้วก็ส่วนที่ทำการเกษตรเนี่ยก็จะเป็นทางทางภาคอำเภอทางเกษตรอำเภอจะกำลังสำรวจอยู่ นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยน้ำ ขึ้นอยู่ตลอดเวลา ก็คงจะสำรวจในช่วงน้ำขึ้นเต็มที่แหละครับ
น้ำที่หลากเข้ามาท่วมนี่เป็นน้ำอะไรคะ
ก็เป็นน้ำที่หลากมาจากทางจังหวัดนครราชสีมา เป็นน้ำที่มาจากเขื่อนลำเชียงไกร ทางอำเภอพิมายแล้วก็เป็นแม่น้ำมูลครับ แล้วส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำจาก น้ำลำตะโคง ซึ่งก็จากห้วยจระเข้มาก ล้นมาที่ชลประทาน ฝายบ้านตลาดชลประทานบ้านตลาดตำบลนิคมของเราครับผมก็เตรียมเรือท้องแบน ถ้ามีน้ำท่วมโดยเฉพาะเฝ้าระวังทั้งทั้งหกหมู่บ้านเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่ล่อแหลม นะครับนำเรือท้องแบนเตรียมการไว้เพื่อที่จะอพยพถ้าเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำท่วม มากไปกว่านี้ก็จะได้ทำการอพยพพี่น้องขึ้นไปอยู่ที่สูง นะครับทางทางไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่ชั่วคราวอย่างเช่นที่พัก ชั่วคราวอย่างเช่นที่สูงก็คืออาจจะมีทางมีทางโรงเรียนบ้างมีวัด สามารถที่จะให้รองรับพี่น้องได้ครับ
News24 สุรชัย พิรักษา ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน